โอเคเลยครับ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและก็ทุกคนนะครับอยู่กับผมมาติน เอ๊ะแดน แดน Channel ครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาเล่นเกมนี้กันเลย เกมมันมันมากครับ ใช่ไหมครับคุณเดียว อันนั้นคือแก๊งคุณเหรอ
ใช่
มาครับ แล้วก็ยังไม่ได้ไปทำภารกิจนะครับ โอเค เดี๋ยวเรา ก็จะไปกันเลย นี่ครับอยู่ อ่า ผมอยู่ตรงนี้อยู่ โอเค เดี๋ยวเราจะไปขโมยรถมันกันครับ เอ้ย คนนี้อยากขโมยครับ อู้ คนแก่โคตรโหดร้าย
ตายอ่ะ
อ่า
ตายแล้ว
คนแก่เขาบอกว่า เขาจะไม่ซื้อ เขาจะไม่ถือศีลแล้วครับ โอเค อือหือ ขโมยครับ คนแก่ ถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ รถมันติดครับ เออ เออ ตอนนี้ครับ เราก็ไม่ได้ไปโกงเลยนะครับ โอเค ถ้า Minecraft ใช่ไหมครับ ผมก็จะแคสอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมแคสให้ครับ โอเค ตำรวจเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คุณดิวจำได้ไหมตรงเนี้ยจำได้ไหมคุณเดียว มันคืออะไร
ลืมแล้ว ร้านปืน
เราก็
เข้าไปปล้นร้านปืนก่อน
ไปที่เมืองดูพระจันทร์เนี่ยครับ โอ้โห สุดยอด เราเราก็จะไม่เล่นแบบโกงๆนะครับ เพราะว่า มันไม่ดี
รถผมได้มาแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใกล้จะมืดด้วย
เกือบแล้ว เกือบแล้ว แล้วพวกแกจะมาติดอะไรกันตรงเนี้ยฮะ ถามหน่อยเนี่ย
คุณแดนตัวผอมันคือภารกิจนะ
เอาฮะ
ตัวผอมันก็คือภารกิจ
ตัวผออ่ะ โอเค เดี๋ยวไปหาตัวผอ นึกผมนึกว่าผีแล้วนะ ใช่ไหมคนเดียว อ่า
อย่าพูดคำนั้น
ทำไมอ่ะ
โอโนฮัมบู
โอเค เดี๋ยวเราไปทางลัดแล้วกัน ไปสิ โธ่
เกมแซนมันขับยากจริงๆรถเนี่ย
โอ้โห
รถใกล้ระเบิดแล้ว หนีแล้วหนีแล้ว
จี ที เอ เนี่ย มันก็มันนะครับ แต่มันจะมีข้อดี อุ้ยอุ้ย เกือบติดดาวครับ อ่ะครับ ตอนนี้ ไปดิ ไปสิ โอเค เดี๋ยวเราจะไปหา หาไอตัวผอนะครับ
มันคือภารกิจ
ภารกิจนะครับ เดี๋ยวผมเราจะไปทำภารกิจกันนะครับ โอเค เดี๋ยวขอตัดคลิปแป๊บนึงครับ โอเคนะครับ ก็ตัดคลิปครับ ก็ไม่ได้ใช่อะไรครับ ก็ ก็เราต้องไม่หาตัวผอครับ
ต้องขับรถแรงๆไปนะ
อ่าขับรถแรงๆไปนะครับ โอเค
ขวางทาง ไป
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยถ้าถ้าเราไปตัวผอของมันจะขึ้นสีแดงใช่ปะครับคุณแดนแล้วเราก็ไปของเราต้องขี่รถจักรยานตามตัวสี
เฮ้ย
ฟ้าฟ้าไปอ่ะ
เป็นไง ไอตัวผอนี่มัน
แต่ผมทำภารกิจไม่สำเร็จเพราะผมตาย
ไอตัวผอมันอยู่ตรงไหนเอ่ย ภารกิจใช่ไหมคนเดียว
ใช่ ของมันอยู่ตั้งไกลหนู
อันนี้มัน อันนี้มันมาเซิร์ฟไทยใช่ไหมเนี่ย
คุณแดนเห็นตัวผอไหมที่มันเป็นวงกลมอ่ะ ตุ่มสีแดงอ่ะ
โอเค แป๊บนึงนะครับ อ่ะ แป๊บ ไปไป ไปกัน ตำรวจมันจะอยู่ตรงนี้ ไหนคุณดิวภารกิจ
ตัวผอไอ้ที่มันขึ้นสีแดงๆเห็นตัวผอเปล่า
ไหนฟะ เห็นเห็นเห็น เรา เราต้องเดิน แล้วเราต้องวิ่งไปด้วยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อ ช่างมันครับ เราไปด้วยรถคันนี้ดีกว่า
อ่า ผมเชียร์เลย
โยโย่ ไปสีแดงๆ วันนี้เราก็จะไปทำภารกิจกันนะครับ
แล้วคุณแดนก็ขี่รถจักรยานไป
โอเคครับ
มี รถมันจะบึ้ม
ตอนนี้ ถ้าคลิปนี้เสียครับ จะ ผมจะไม่ ผมจะ อ่า เอายังไงดีอ่ะ จะแบนคุณดิวละ แบนแบบ จี ที เอ อ่ะ คุณดิวต้องควบคุมครับ
no no no
ล้อเล่นครับ ผมก็ตะแคส เอ้ย ตรงนี้คืออะไรอ่ะ ร้านอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่า มันอยู่ตรงชายหาดทะเลทรายครับ โอเค ตรงนี้คือ
คุณแดนรถได้พังแล้วอ่ะขึ้นควันเฉย
แล้วให้ผมมาทำไมตรงเนี้ยฮะ มาทำไมเนี่ย What the fuck อะไร อืมเราว่ายน้ำได้ไหมคุณดิว
เนี่ยคุณแดนดูดูนะ เนี่ยคุณแดนนี่ไงรถมันจะระเบิด
เฮ้ย ว่ายน้ำได้
เนี่ยคุณแดน
ว่ายน้ำได้ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปตรงนั้นกัน
หนีเว้ยหนีหนี หนีแล้วเว้ยหนี
เฮ้ย มันมีฉลามเนี่ย เฮ้ย รอด้วยสิ
ถ้ามีก็เฟี้ยวอยู่คุณแดน
ตรงนี้มันมีพวกอาวุธไหมคุณดิว
มันจะไปมีเหรอ เพื่อนรีบๆไปเร็วๆ อุตส่าห์เบรกให้
อ่า
เพื่อน
แล้ว
รีบรีบ
ให้เรามาทำไมเนี่ย
เพื่อนไปไหนไปไหน
อะโถ แมงกะพรุนคุณดิว เอ้ย
มีจริงป่ะเหอะ
นี่ไงแมงกะพรุนหรือเปล่า มันไม่มีอะไรเนี่ยท่านผู้ชม
จักรยาน เร็วๆขึ้น
โอ้โห อ่า โอ้ยมันจะให้เราไปทำไมตรงตัวนี้ครับเดี๋ยวเราตัดคลิปแป๊บนึงครับโอเคเดี๋ยวผมจะตัดคลิปตอนที่ผม ไป ตัว ตรงตัวผอนะครับเป็นตัวผอผอภารกิจนั่นแหละโอ้ยพูดผิดตลอดเลย
เนี่ยผมผมไปที่ภารกิจแล้ว
ไป กัน โอเคแล้วครับเราก็มาตรงภารกิจเลยครับเราก็เข้าไปมันคือบ้านใช่ไหมคุณเดียว
แต่ผมทำภารกิจเสร็จแล้ว
อันนั้นบ้านเราใช่ไหม
เดี๋ยวคุณแดนก็ขับตาม
What the fuck
เดี๋ยวคุณแดนก็รอไปเรื่อยผมมันให้ปั่นจักรยานตามในคนที่ใส่สีฟ้า
แล้วมันนานไหมครับภารกิจ
นาน
แล้วคุณได้ปืนได้ไง
เนี่ย ผมไปปล้นตำรวจไง
อือหือ ผมดูแล้ว
รถ รถมันจะระเบิดแล้วคุณก็รีบวิ่งไปจักรยานนี่ไง วิ่งวิ่งวิ่งไปเอาจักรยาน
โอเค นี่คือจักรยานเราสินะ
แล้วก็ปั่นตามหัวสีฟ้าไปไอ้คนสีฟ้าครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปแล้วกัน ตามหัวสีฟ้าไปคุณดิวไป เอาครับไปแล้วครับตอนนี้ เราเบียดเราเหยียบคันเร่งครับถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับเฮ้ยแดนชแนลนี้กากชิบหายเลย ไป ก็ถ้าผมกากอู้ท่านผู้ชมมันมันไม่ถนัดอะไอ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนของมันจะขี่รถวิ่งตามเนี่ยคนเนี่ยที่มันจะถือปืน คุณต้องรีบตามมันไปของมันจะชนคุณ
What the heck เอ้ย
มันถือปืนพร้อม
What the heck
มีภารกิจ
โอเคครับไปแล้วครับตอนนี้ โอ้ขับยากชิบหายครับ จะยิงอะไรนักหนาวะตำรวจจับมันสิ What the fuck
ตำรวจจับไม่ได้หรอก
โอ้ย ไปมึงท่านผู้ชม อ่า ทิ้งกูไว้คนเดียวนี่นะ หมาเพื่อนมาแข่งกัน
คนมันต้องขับตามไอ้คนนี้อย่างเดียว เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเข้าเลี้ยวเข้า
มาเพื่อนมาแข่งกัน โอ้โอ้ย โอ้โห ตายทั้งฝูงครับ ตึ้งๆ โอเคครับ ไป มึงเป็นไรวะเนี่ยฮะเป็นไร โอเค ไป เอาครับ เราใช้ทางลัดเราครับ ไม่มีทางลัดครับ โอเค วันนี้ครับ มาเล่น จี ที เอ ครับ San Andreas
คุณแดนวิธีกดออกกดยังไงอะ
จี ที เอ San บลาบลาบลาครับ จี ที เอ San บลาบลาบลาครับ มึงจะปั่นโค้งทำไมเนี่ย วนหมดไปหมดมาเนี่ยฮะ ปั่นโค้งทำไมฮะ แล้วมันจะให้เราปั่นทำตามมันทำเพื่อ แป๊บนึง
ก็เขาบอกมันคือภารกิจ
เออ ไป โอเค มาเลย เราสบาย อือโอ้โห เลี้ยวจะอยู่ได้ เลี้ยวอยู่ได้
อ๋อใกล้จะถึงภารกิจแล้ว
ไปแล้วครับ อันนั้นคือบ้านเราใช่ไหมคุณดิว ใช่ไหม
ใกล้ใกล้จะถึงแล้ว
แล้วมันก็พาเราวนไปบ้านใช่ไหม
ไม่ ถึงแล้วถึงแล้วภารกิจ
โอ้ครับ ถึงภารกิจแล้วครับ โอเคครับ ถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยกันอีกทีครับ มา บลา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 ครับ โอเค คุยอะไรอ่ะ คุยอะไร อันนี้คือบ้านหลังใหม่ ตื้อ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  เย่ครับ เราได้แล้วครับ อันนี้คืออะไร โอเคครับ ภารกิจก็สำเร็จครับ เอาครับ ก็ต้องขอจบคลิปเพียงนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมนะครับ ชอบมากครับ ก็กด sub นะครับ ก็สำหรับนี้ครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ